สวัสดีครับ BellR Thaicool มาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็คลิปนี้มาพร้อมกับโทนสีที่ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ทักเข้ามาใน inbox มากเลยนะ ก็คือมีหลายโทนแหละที่เพื่อนๆทักมา แต่ก็โทนนี้รู้สึกว่าจะเป็นโทนที่เพื่อนๆเนี่ยสงสัยนะฮะ มากที่สุดก็ ถ้าให้อธิบายคงจะยาวอะเบลก็เลยทำคลิปดีกว่า ทุกๆคนจะได้แบบว่า ได้รู้ว่าเฮ้ยเบลปรับตรงนี้ทำไมปรับยังไงปรับอะไรบ้างนะฮะโอเค มาครับ ก็ เริ่มแรกเดี๋ยวนะ reset ก่อนปึ๊บ ดูสิครับโอเคนี่คือภาพหลังกล้องนะฮะก็ สิ่งแรกเลยในขั้นตอนที่เบลมักจะทำตลอดก็คือที่จะมาที่ตรงนี้ฮะเลื่อนมาล่างสุดครับปึ๊บ นะฮะแล้วก็มาปรับเป็นตอนนี้เป็น Adobe Standard อยู่เราปรับเป็น Camera Standard เพื่อให้เหมือนกับหลังกล้องที่เราปรับไว้ปึ๊บ ทีเนี้ยเทคนิคใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้ฮะ เบลจะทำให้สีมันเพี้ยนออกแนวแบบ สีพาสเทลหน่อยเพื่อให้มันสบายตาเพราะว่าสีตอนนี้ถ้าเกิดว่ามองปุ๊บรู้สึกแสบตาเลยเพราะว่า มันเย็นอ่ะมันส้มมันร้อนไปเบลต้องการให้ภาพอ่ะ มันรู้สึก เหงาเหงารู้สึกแบบยังไงอ่ะคือจะให้รู้สึกว่ามันแบบเคว้งๆหน่อยแล้วก็ดูแล้วสบายตาหน่อยไม่ใช่แบบเคว้งและร้อนโอ้โหก็ไม่มีใครอยากจะดูมากเท่าไหร่หรอกนะฮะโอเค พอเราปรับไปแล้วปุ๊บ ทำมาที่ตรงนี้ครับ เลน correction ในตรงนี้ก็คือเป็นการแก้ distortion ของภาพเนี่ยเวลาเราใช้เลนส์ wide หรือเลนส์อะไรก็ตามแต่เนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยมันจะติดขอบดำอยู่แล้วนะฮะเห็นไหมกดปุ๊บ เห็นไหมฮะตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะแต่ก็ มันจะช่วยมันนอกจากมันจะช่วยเอาขอบดำของภาพออกแล้วเนี่ย มันยังเขาเรียกว่าอะไร ช่วยแก้การบิดเบี้ยวของภาพได้ด้วยนะฮะยิ่งพวกเลนส์ wide เนี่ยคุณยิ่งต้อง โฟกัสตรงนี้มากพอสมควรเลยฮะโอเคปุ๊บ ครับเราขึ้นมาตรง detail เราข้ามไปก่อน อย่าไม่ยุ่งอะไรกับมันนะฮะ toning ข้ามไป ตรงนี้ข้ามไปครับโอเคเรามาดูกันตรงนี้ปุ๊บ สิ่งแรกนะฮะการที่จะทำให้ภาพเนี่ยหมองคืออะไรคือให้มันมืดไง นะฮะลืมบอกไปว่าทุกครั้งที่เราถ่ายภาพนะครับโดยจะมักจะถ่ายติด under ไว้เสมอเพื่อ ถ้าเกิดเราถ่ายติด over อย่างเงี้ย ติด over ไว้ปุ๊บอะไรที่มันเป็นส่วนที่มันสว่างเช่นท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะขาวแล้วมันจะหลุดข้อมูลมันจะหายแม้กระทั่งเป็นไฟล์ RAW มันก็ เก็บไม่ได้คือมันจะหายค่อนข้าง มีสิทธิ์หายได้มากกว่าถ่าย under นะฮะแต่ under เนี่ยข้อเสียก็คืออาจเวลาดึงขึ้นมาอาจจะติดน้อยหน่อยนึง แต่ก็มองให้มันเป็นข้อดีว่ามันเป็นเสน่ห์นะ <laughs> โอเคครับ ทีนี้เรามาอยู่ตรงนี้ก่อนปุ๊บเราต้องการให้มันหมองทำไงก็ให้มันมืดนะฮะ ลดลงมาหน่อย นะฮะปุ๊บพอเราลดมาเสร็จปุ๊บ เราจะเพิ่ม contrast นิดนึงเพื่อให้มันเกิดมิติภาพขึ้นมาหน่อย ภาพจะเข้มขึ้นและสีก็จะสดขึ้นแต่อย่าเพิ่งนะฮะเราปล่อยไว้ก่อนปุ๊บ มาที่ไฮไลท์ครับเราลดลงนิดนึง เพื่อให้อะไรฮะเพื่อให้เขาเห็น detail ในภาพให้ครบและสมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าไฮไลท์เนี่ยเป็นตัวที่ เมื่อเราลดมาแล้วอะ พวก แสงสว่างที่อยู่กับ ภาพแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปิดเอารายละเอียดกลับมาให้ได้นะฮะ เรื่องนี้เคยอธิบายไปในคลิปเก่าๆเป็นคลิปที่ภาพตัวอย่างเป็นรูปกล้องนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูได้นะครับโอเคอ่ะนี่คร่าวๆฮะแล้วก็ ทีเนี้ย เราต้องการให้คนดูเนี่ยเห็นรายละเอียดว่าเฮ้ยเรามาที่สถานที่นี้เราอยากให้เขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างภายในภาพเราทำยังไงฮะ เราดัน shadow ขึ้นมา พอสมควรฮะเอาที่เราดูแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยรายละเอียดครบมากแต่ไม่ใช่แบบว่าดันหมดปุ๊บ โอ้โหมัน HDR เลยไม่ใช่นะฮะแบบนี้ไม่ใช่สไตล์ที่เราชอบนะฮะเราดันพอประมาณปุ๊บปุ๊บให้รู้ว่าเห็นไหมปุ๊บให้มันมีแบบซ่อนเลนกันนิดนึงอย่างเงี้ยฮะ ก้อนหินก้อนเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับผมเห็นอะไรว่าไป ปุ๊บ ทีนี้มาที่ไว้ไม่ต้องอะไรมากครับเราต้องการให้นิ่งๆแล้วเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน นะฮะส่วน black ก็ดึงลงมานิด ให้มันแบบ เข้มๆหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาตรงนี้คือตัวที่ช่วยทำให้ภาพรู้สึกหมองเลย เพราะอะไรเพราะมันเป็นตัวที่ลดสีนะครับลดสีให้มัน เขาเรียกว่าให้มันจืดอ่ะมันก็เลยจะรู้สึกหมองเห็นไหมปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะนี่คือเราดึงสเปซสปะเฉยๆของเราแล้วเรามาลดสี ปุ๊บ ปุ๊บ อ๋อหมองเฉย อะไรเนี่ยงงแค่ลดสีก็หมองแล้วถูกต้องฮะเพราะว่าชีวิตมันไม่สดใสครับไม่มีสีอะไรเลย <laughs> โอเค เนี่ยฮะจริงๆอันนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้อำนะฮะก็คือลดสีมันก็จะภาพมันก็จะหมองมันเองเห็นไหมฮะผมไม่ได้ทำอะไรมากเลย ทีนี้มาที่ Clarity นิดนึงเรามาทำให้ภาพมันเกิดมิติขึ้นมาหน่อย พอมาอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะนะฮะ Clarity ดึงเยอะปุ๊บจบเลยหนังชีวิตมาเลยนะฮะปุ๊บ โอ้โหชีวิต หนังชีวิตเลยจ้าอ่ะดันนิดเดียวไม่ต้องเยอะครับพอประมาณอ่ะแค่นี้พอของปากของคอนะฮะอ่ะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่สำคัญครับ tone curve ตรงนี้สำคัญพอสมควรเลยฮะก็คือเราจะ ทำให้มัน เขาเรียกว่าทำภาพให้มันรู้สึกว่า มันไม่สว่างมันรู้สึกว่าดูแล้วรู้สึกมืดรู้สึก ยังไงดีอะไม่แสบตามาก โดยการดึงส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า ตรงนี้ฮะส่วนที่เป็น white ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของภาพนะครับตรงนี้ดึงลงมา เพื่อให้ในภาพเนี่ยไม่มี เห็นไหมคุณลองมองนะฮะภาพมันจะรู้สึกแบบ drop ลงมาทั้งภาพเลย ปึ๊บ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  เห็นไหมฮะ แต่ทีเนี้ย ส่วนตรงเนี้ยผมมองว่า มันเป็นส่วนของพวกshadow นะฮะแล้วมันดำไป คนอื่นเนี่ย เขามองภาพเราเนี่ย มันจะดำไปเพราะว่าเขาอยากจะดูก้อนหินดูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เราดันขึ้นให้เขาหน่อยฮะ พอประมาณอย่าเยอะฮะเดี๋ยวนี่ลง ดึงลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค จากนั้นครับเราดันส่วนที่เป็น black ขึ้นมา ปึ๊บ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  black shadow ปึ๊บให้มันตันๆอย่างนี้ไว้ฮะ คือถ้าเกิดว่าเราดึงขึ้นแบบเนี้ย ตามเส้นปะเห็นแนวทะแยงไหมฮะถ้าเกิดเราดึงตามเส้นอย่างเงี้ยปุ๊บรายละเอียดจะหายเลยนะรายละเอียดในภาพมันจะหายกลายเป็นสีดำเทาๆไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ที่เราทำอย่างนี้เพราะว่า จริงๆไม่ทำก็ได้แต่เราอยากทำเพราะว่าให้มันดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอารมณ์ ฟิล์มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงนะฮะให้มันดูรู้สึกแบบ ไม่รู้อะอธิบายไม่ถูกช่างแม่งแล้วกัน <laughs> โอเคเห็นไหมฮะมันจะแบบดูลึกลับลึกลับหน่อยโอเคนะฮะ ทีนี้เราก็ลงมาครับปุ๊บ มาที่ตรงนี้เราจะเล่นก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้นะฮะอย่างอันเนี้ยเบลมองว่า ผิวคนเนี่ยมันชมพู นะครับก็โอเคสวยแล้วสบายตาแต่ชมพูไปไหม คนจริงๆต้องสีผิวนี้หรออะไรอย่างนี้เราก็อาจจะไม่ก็ได้ปุ๊บผมเบลจะมาเปลี่ยนที่สีส้มสำหรับที่บางคนที่อาจจะ ไม่ค่อยได้ เขาเรียกอะไรยังไม่ชำนาญในการแต่งภาพปุ๊บเรามากดที่ตรงนี้ครับปั๊บเพื่อดูว่า skin ของสีณตรงนั้นอ่ะ มันคือสีอะไรฮะกดแล้วปุ๊บแล้วชี้ดู เห็นไหมแล้วมองที่ฝั่งขวานะครับเห็นไหมฮะฝั่งขวามันจะแบบชี้ไปที่ orange อยู่ นะฮะถ้าเกิดชี้ที่ตรงอื่นมันก็จะไปด้วยเห็นไหมฮะ เราดูที่ผิวคนโอเคครับเป็นสีส้มฮะ เราก็มาปรับมันจะเป็นการ ทำให้สีเพี้ยนเราก็ดูว่าเลื่อนทางไหนเป็นสีไหนเลื่อนซ้ายเป็นสีชมพูสีแดงๆไปเลื่อนขวาเป็นสีไหน มาเป็นสีส้มโอเคครับเราก็ดึงขึ้นนิดหน่อยแก้สีให้สีเนื้อมันแบบเป็นเนื้อจริงๆครับ แล้วแต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นนำเสนอภาพที่มันเป็นภาพจริงซะมากกว่าไม่ค่อยอยากจะแบบบิดเบือนอะไรมากนักนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เราก็ มาดูกันที่ บรรยากาศโดยรอบของภาพทั้งหมด นะฮะว่าเราพอใจหรือยังเราโอเคกับมันหรือยังก็ดูครับก้อนหินทะเลชอบไหมสีน้อยไปไหมสีน้อยไปหรือเปล่าสีไหนครับปึ๊บสีไหน โอเคครับเราก็อาจจะเพิ่มให้หนักขึ้น แต่ก็ต้องระวังนะฮะไม่ใช่ว่าดึงปุ๊บดูด้วยไม่ใช่ว่าทะเลขึ้นนี่หินก็ขึ้นตามไม่ได้นะฮะลองระวัง ก็ดูครับนิดนึงอย่าให้หนักมาก ก็เอาที่สมควรอันนี้คร่าวๆนะคร่าวๆก็ตรงนี้คือไปเล่นกันเอาเองมันก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรในการทำให้ภาพมันหมองเท่าไหร่หรอกก็คือนิดนึงนะฮะโอเคครับทีนี้เราลงมาตรงนี้ฮะ detail นะครับเราก็ มาเอา sharp ขึ้นหน่อยนึงครับ เพื่อให้มันคมขึ้นมานิดนึงนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องเยอะนะฮะพอประมาณครับส่วน noise ก็ช่วงนี้เบลรัก noise มี noise เบลก็ไม่เอาออกครับช่วงนี้ชอบ อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่จะเอาออกก็ได้ครับภาพก็จะนวลตาไปเหมือนที่คลิปก่อนที่เบลเคยพูดไว้แต่ก็แล้วแต่นะฮะส่วนนี้คือเป็นคล้ายๆกัน ความ smooth ของสีอะฮะคือมันจะเอาสีมากลืนกัน ดูแบบนี้ดูไม่รู้เรื่องหรอกครับปรับอย่างเงี้ยดูไม่รู้เรื่องหรอก ต้องซูมแบบ เนี้ยแบบ8:1เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นว่ามันเหมือนว่ามันจะเอาสีแบบรอบๆข้างเนี่ยมาเฉลี่ยกันแล้วก็เป็นค่าสีกลางที่สุดผมก็ ไม่ ค่อยถนัดนะก็ปล่อยๆไปก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวไปทำคลิปใหม่ครับผมทีนี้ สิ่งสุดท้ายฮะการทำภาพให้ดูรู้สึกแบบ โอ้โหหมองมากก็นี่ฮะตรงนี้เกรียนครับไอ้ grain ครับ สำคัญพอสมควรเราดันขึ้นปึ๊บ ภาพก็ดูแบบยิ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 บนะฮะมันก็จะดูแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ แล้วมันมีอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วก็ดันไซส์ขึ้นให้ grain เนี่ยมันใหญ่ขึ้นปึ๊บ เยอะไป อะไรที่มันเกินพอดีเนี่ย มันก็คือไม่ดีนะฮะ กลับลงมาปึ๊บ อันนี้ลองไปศึกษากันดูนะครับว่าดึงแล้วมันเป็นยังไงอยู่ที่ความเข้าใจและอธิบายก็ค่อนข้างยากอยู่โอเคครับ ก็ มาดูซิเป็นยังไงนะ ต่างกันเยอะนะฮะก็ ทั้งเรื่องความสว่างของภาพจากภาพซ้ายเนี่ยมันก็จะ สว่างส้มๆร้อนๆอันนี้รู้สึกจะเย็นเริ่มเย็นลงมาหน่อยนะฮะภาพนี้จะเริ่มเย็นลงหน่อยแล้วก็ เหมือนจะมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ ดูตรงคนนะฮะ skin ก็ค่อนข้างน่าหลงใหลเลยแหละ <laughs> คือจริงๆแล้วตัวแบบสวยอยู่แล้วด้วยก็สวยหนักเข้าไปอีก <laughs> โอเคครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะเพิ่มเติมนะครับเป็น ไอเนี้ย เรากดอันนี้แล้วเราจะกดเราพอเรากดแล้วมันจะแก้ขอบมืดขอบดำของภาพแต่ทีเนี้ย เฮ้ยฉันอยากแก้แค่ความบิดเบี้ยวของภาพแต่ฉันไม่อยาก ไปแก้ขอบดำเพราะฉันชอบ อ่ะทำยังไงนี่ฮะ เราก็ลดนี่ครับ ความบิดเบี้ยวของภาพอยู่ตรงนี้มันเราไม่ไปยุ่งกับมันอยู่แล้วมันไม่ยุ่งกับเราอยู่แล้วเราแค่ทำตรงนี้ครับปุ๊บ เห็นไหมก็แล้วแต่ทำงี้ก็ดีฮะภาพที่เป็นพวก ภาพที่อะไรวะ object อยู่ตรงกลางก็ เด่นไป ครับผมก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับงานตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่ามาดูของเบลแล้วก็แบบว่าเฮ้ย30 60 10เฮ้ยนี่ฉันไม่ปรับนี่ปุ๊บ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 ทำตามเบลไม่แนะนำแบบนี้เลยฮะตีมือแตกเลยนะครับอันนี้คืออยากจะให้แบบ ดูว่าเอ้ยเบลปรับอันนี้ยังไงแล้วมันปรับแล้วมันได้อะไรขึ้นมา แล้วไม่ปรับแล้วมันได้อะไรขึ้นมา แล้วเบลปรับเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ อยากให้เอาไปประยุกต์ใช้กับงานตัวเองนะครับไม่เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ถ้ามีความรู้อะไรแล้วก็แชร์กันแบ่งๆกันนะครับ เก็บไว้คนเดียวเราตายไป มันก็จะอยู่กับแค่เรา มันก็ไม่ไปเผยแผ่มนุษย์มันก็จะไม่วิวัฒน์ตัวเองขึ้นไปอีก อย่างนี้ดีกว่าฮะ <laughs> เดี๋ยวจะดราม่า <laughs> โอเค ก็ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ต้องการ โทนไหน แบบไหนหรือว่ามีเรื่อง ปรึกษาสอบถามกันได้นะครับ เข้ามา add Face inbox เข้ามาได้ครับ แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆใหม่ที่ตามมาจาก YouTube นะฮะหรือว่าจากสื่อต่างๆ อะไรก็ตามแต่ ถ้าเกิดว่า add เฟซเบลมาแล้วก็ถ้าเกิดเบลไม่รับ รบกวนทักแชทมาหน่อยก็ได้ครับว่ายังไงยังไงยังไงเพราะว่า ช่วงนี้จะ เหมือนแบบว่ามี แอดเฟซก็มาแต่เป็นประมาณแบบขายครีมอะฮะแล้วก็มาชวนเล่นเกมบ้างคือเบลไม่เล่นนะฮะ Seven Knights อย่างเดียวครับทุย โอเค นะฮะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปนะฮะก็ยังไงก็ทักกันมานะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ